ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจาก ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ เรากำลังคุยกันเรื่องของการปลูกกล้วยไม้ ผมได้จัดแยกประเภทกล้วยไม้ชนิดนั้นชนิดนี้แล้วก็รวมไปจนกระทั่งถึงการขยายพันธุ์กล้วยไม้ คราวนี้ถ้าเราจะปลูกกล้วยไม้เนี่ย เราก็จำเป็น ที่จะต้องสร้างโรงเรือน คำว่าโรงเรือนนั้น บางครั้ง คนที่ปลูกไม่มาก ก็อาจจะใช้สภาพแวดล้อม ที่ใกล้เคียงกับโรงเรือนที่กล้วยไม้ต้องการ แต่ว่าสำหรับคนที่จะปลูกเป็นมืออาชีพ จำเป็นมากต้องสร้างโรงเรือนให้กับกล้วยไม้ เพราะอะไรครับ เพราะว่า กล้วยไม้นั้น จะต้องมีการพรางแสง ให้เหลือ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบแสงเป็นร้อยเนี่ยนะครับ เราจะต้องพรางแสง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีขายตามท้องตลาดก็จะเป็นตะข่ายพรางแสงขนาด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะนั่นก็หมายความว่าแสงก็จะลอดมาได้ หกสิบ เปอร์เซ็นต์ คราวนี้ถ้าเผื่อว่าเรา ไปมอง อดีต ตั้งแต่เมื่อครั้งก่อน นะทิดบ้วนบางกอกมายังเป็นนิสิตอยู่ นะครับยุคนั้นมันไม่มีแหละครับตะข่ายพรางแสง เวลาชาวบ้านเขาทำโรงเรือนกล้วยไม้ในอดีตเนี่ยนะฮะ เขาก็จะใช้ สร้างหลังคา ไม้เป็นโครงสร้างขึ้นมาสมัยก่อนไม้หาง่ายครับ บางคนก็ใช้ไม้ละแนงถ้ามีฐานะหน่อยนะก็เอาไม้ละแนงเนี่ยมาตีเป็นซี่ซี่ซี่ นะเงาไม้เนี่ยก็จะบัง แสงไปในตัว แต่ว่าบางคนก็อาจจะตีโครงไม้ไว้ห่างๆแล้วก็จะอาศัยทางมะพร้าวเนี่ยครับ นะทางมะพร้าวเนี่ย เอาขึ้นไปมุงหลังคา อันนี้ก็เป็นสภาพหลังคาโรงเรือนในยุคแรกๆนะครับ แต่ว่าในยุคปัจจุบัน ง่ายเลยครับ ขึ้นโครงสร้าง นะฮะเสาปูนหรือจะเสาอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นโครงสร้างแล้วเราก็เอาตาข่ายพรางแสงขนาด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับไปขึง นะฮะและก็ยุคหนึ่งเนี่ย การขึงหลังคาตาข่ายพรางแสงให้กับกล้วยไม้ หลายคนก็ไม่เข้าใจ นะฮะในยุคนั้น ก็ทำกันอยู่สามไร่ห้าไร่กี่ไร่ก็แล้วแต่ ก็ขึง ระดับเดียวกันหมด ทีนี้ถ้าหน้าร้อนก็โอเค แต่พอหน้าฝน ฝนตกชุกความชื้นสูง การระบายอากาศก็ไม่ดี โรคก็เกิดเยอะ ก็เคยมีคนมาถามผม บอกว่า ทำยังไงดีเพราะว่า อากาศเนี่ยมันอับมันชื้นมากการระบายอากาศไม่ดีเพราะเขาก็มักจะทำสูงขึ้นมาประมาณสักประมาณสองเมตรเท่านั้นเอง นะฮะผมก็บอกว่าเอ้า เราก็ต้องติดอุปกรณ์ดิ ทำอุปกรณ์เป็นคล้ายๆว่าเป็นหลังคายกได้ เมื่อไหร่จะเอาขึ้นเอาลง นะฮะเนี่ยก็พูดเป็นปริศนาไว้อย่างนั้น ก็ปรากฏว่าเกษตรกรชาวสวนทุเรียนในยุคหลังๆ เขาก็จะทำหลังคาในลักษณะที่ให้หลังคาเนี่ย สูงขึ้นไป นะครับสูงขึ้นไปเพื่อที่จะมีระบบระบายอากาศได้ดี นอกจากสูงขึ้นไปเนี่ย เขาก็จะทำหลังคาให้มันมีช่องทาง ระบายอากาศได้ ด้วยการที่มุงหลังคาส่วนหนึ่งนั้นเป็นหลังคาที่ต่ำ นะสมมติว่าสองเมตรครึ่งสามเมตรผืนหนึ่ง และพอขยับไปอีกผืนหนึ่งก็อาจจะสูงขึ้นไปอีกสักประมาณห้าสิบเซนติเมตร พอเป็นแบบนี้พรางแสงได้ ระบายอากาศก็ระบายอากาศได้ดี ความชื้นก็ไม่สะสมหมักหมมอยู่ในสวนกล้วยไม้มาก นะครับ ก็ทำให้โรคไม่เกิดขึ้นกับกล้วยไม้มากนัก เป็นการปรับสภาพแวดล้อมระบบการถ่ายเทอากาศดี นี่ก็เล่าให้ฟัง เอาแค่หลังคาโรงเรือนนี่ก็มีประวัติความเป็นมาอย่างนี้ นะครับ ทีนี้กล้วยไม้ที่ปลูกกันในอดีตเนี่ยนะฮะ ก็ จะใช้วิธี แขวน นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้วิธีสร้างโต๊ะ วางกล้วยไม้ เราไปดูโต๊ะวางกล้วยไม้ก่อน นะครับ บางบางโรงเรือนก็มีทั้งโต๊ะแล้วก็มีทั้งแขวน นะครับเดี๋ยวนี้เวลาเข้าไปโรงเรือนกล้วยไม้เนี่ยก็จะมีทางเดิน ระหว่างโต๊ะต่อโต๊ะ ก็ตกประมาณห้าสิบเซนติเมตร และบางคนก็ใช้พื้นปูนบางคนก็ยังเป็นพื้นดินหรือบางคนก็อาจจะมีวัสดุอะไรปู นะเพื่อให้เดินสะดวกก็แล้วแต่ และ ถัดจากทางเดินนั้นก็จะเป็นร่อง เป็นร่องน้ำเล็กๆเป็นแอ่งๆเอาไว้ และเขาก็จะสร้างโต๊ะ คร่อมร่องแอ่งนี้ แอ่งนี้มีทำไม คือเวลามีน้ำฟ้าน้ำฝนตกลงมามันจะรองรับน้ำ นะแล้วในขณะเดียวกันที่มีน้ำขังอยู่เนี่ย มันก็จะช่วยเป็น ไอเย็น ขึ้นมาด้วย นะครับเป็นไอเย็นขึ้นมาเดี๋ยวนี้ง่ายครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีการ สร้างเขามีเสาคอนกรีต นะครับเขามีเสาคอนกรีตขนาดหน้าเล็กๆนะก็ปักลงไปเสร็จแล้วก็มีแป๊บน้ำ นะครับมีแป๊บน้ำ นะวางพาด ไประหว่างเสาต่อเสา นะเพื่อไม่ให้หย่อน ปักทองช้างก็แล้วแต่ก็ปักเสาเป็นระยะระยะ แล้วสมัยก่อน ก็ต้องเอาไม้เนี่ยนะครับแต่เดี๋ยวในยุคปัจจุบันง่ายเลยครับ เพราะว่ามันจะมีตะแกรงพลาสติก ที่เขาทำช่องทำรูเอาไว้สำหรับเสียบ นะฮะกระถางกล้วยไม้ นะฮะมีทั้งรูเล็กรูใหญ่หรือจะอยู่รูใหญ่ก็แล้วแล้วแต่นะก็ขายกันเป็นแผ่นๆแล้วก็ข้างล่างก็จะมีเป็นคล้ายๆเป็นร่อง ก็ วางระดับให้ได้ แผ่นพลาสติกนี้วางขวางก็กลายเป็นโต๊ะกล้วยไม้ซึ่งอุปกรณ์ที่ว่านั้นท่านสามารถที่จะซื้อหาได้ สบายๆนะครับซื้อหาได้สบายๆนะครับทีนี้กล้วยไม้บางอย่างมันไม่จำเป็นต้องวางโต๊ะ นะครับอย่างพวกพวกหวายเนี่ยนะพวกที่แตกหน่อนี่เราส่วนใหญ่เราวางโต๊ะแต่แขวนก็มี นะแต่กล้วยไม้บางอย่างเนี่ย มันแค่แขวนไว้ นะ พวกแวนด้าเนี่ย นะพวกที่มีใบ เจริญเติบโตขึ้นไปเหมือนน้ำพุเนี่ย นะ พวกนี้บางทีเอาลวดเกาะไว้ที่ลำต้นแล้วก็แขวนได้เลย ที่บ้านลูกศิษย์ผมเขาก็ปลูกกล้วยไม้พวกมอคคาร่า นะครับเป็นกล้วยไม้ที่ออกดอกแล้วอยู่ได้ทนนะฮะ ก็ เขาก็ทำโต๊ะแต่โต๊ะเขาแทนที่จะต้องไปเอาไอ้พลาสติก เป็นแผ่นๆมาปูไม่เลยครับเขาเอาตะข่ายพรางแสงนั่นแหละ ขึง พอขึงเสร็จปั๊บเขาก็เจาะรู แล้วก็เอาไม้มาปัก แล้วก็เอาต้น กล้วยไม้มอคคาร่า ผูกไว้ นะรากก็ห้อยลงไปข้างล่างยอดมันก็โผล่ขึ้นมาข้างบน นะครับ ทีนี้พื้นเนี่ยถ้ามีทราย นะครับแผ่นซีเมนต์ปูเป็นทางเดินแล้วก็มีทรายรองพื้นไว้เพื่อปรับระดับ นะครับหรือจะเป็นวัสดุอุ้มน้ำอมน้ำก็จะทำให้โรงเรือนกล้วยไม้นั้นมันมีความชุ่มชื้นอยู่เสมอ นะ ทีนี้ อันนี้ก็เป็นโรงเรือนที่เรียกว่าค่อนข้างจะ มาตรฐาน นะครับแต่ว่า ถ้าเผื่อว่าอย่างชาวบ้านทั่วไปปลูกเนี่ย บางทีเราก็อาศัย ร่มไม้ชายคา นะครับชายคาบ้านได้รับแสงไม่มากนัก นะหรือจะเป็นใต้ต้นไม้ที่มีแสงสาดส่องลงไปได้ก็เอาซะว่าให้ได้ฮะแสงห้าสิบถึงไม่เกินเจ็ดสิบเซนติเมตร อันนั้นเราก็เรียกว่า โรงโรงเรือนด้วยเหมือนกัน นะครับส่วนภาชนะปลูกกล้วยไม้เดี๋ยวนี้ก็มีกระถางพลาสติกในอดีตก็ใช้กระถางดินเผานะฮะซึ่งก็ต้องไปสั่งเผามาเดี๋ยวนี้ก็มีกระถางหลากหลายรูปแบบซึ่งเราจะได้คุยให้ท่านได้รับทราบกันต่อไปนะครับ ท่านผู้ฟังที่ฟังผมคุยอะไรแล้วมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับส่งจดหมายมาก็ที่ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสาม หนึ่งสี่ศูนย์ หรือถ้าจะฝากคำถามก็ให้ส่งไปที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ กรุณาอย่าฝากข้อความใดๆไว้ใน inbox นะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร